ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Sasuke Wolf กันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะฮะ
はじめまして。
และในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมโปเกมอนนะครับ ในส่วนของภาคมังกรเขียวกันอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการนะครับที่จะนั่งเรือมานะครับ หรือว่าคุณปู่เนี่ยจะมาส่งผมนะครับ โดยการใช้เรือเนี่ยมายังเมืองใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งเมืองใหม่เนี่ยก็จะมีแก๊งล็อกเก็ตนะครับนี่นะฮะอยู่เต็มเมืองขวางอยู่ในท่าเรือนะครับ ไม่ใช่ท่าเรือเดี๋ยวมันเป็นเหมือนเป็นตึกนะฮะ
Wow.
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินลงมาข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะมีเหมือนเป็นอู่เรือนะครับ นี่นะฮะให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้มาคุยกับคุณลุงตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็เข้ามาสำรวจกันในตึกตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ที่จริงมันหายเข้ามาด้านในนะครับ เหมือนเป็นธนาคารไม่ใช่ธนาคารดิเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วเราก็ต้องกำจัดนะครับ เจ้าพวกแก๊งโลเกนเนี่ยให้ออกไปจากในตึกให้ได้ก่อนนะครับ คือภารกิจแรกของเรานะครับในวันนี้นะฮะ
Wow.
โอเคก็เดินเข้ามาข้างในนะครับ เราก็จะเจอกับคุณด็อกเตอร์นะครับ ซึ่งด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้ถูกเจ้าแก๊งโลเกตเนี่ยครับคุมอยู่นั่นเองนะครับ เราจะต้องเอาชนะให้ได้ก่อนนั่นเองนะครับ เราก็มาต่อสู้นะครับ จังหวะนี้ เจอเป็นตัวธาตุน้ำนะครับ เราก็กด Absorb ไปจังหวะนี้ก็ตายนะฮะ แรงมาก โอเค สู้ต่อฮะ สู้ต่อไม่เข้าเลยนะครับ skill Absorb ใช้ skill นี้ล่ะโอเคพอได้อยู่ นี่ฮะ2ทีก็ตายนะ ตัวธาตุน้ำถนัดเลยนะครับเราเป็นธาตุใบไม้นะครับชนะใสๆโอเคมีอีกไหมฮะมีอีกไหมไปเรียกพวกมานี่นะครับ เจอแก๊งยายกูซ่านะครับ ตากูเป็นผ้าไม่ใช่ละ โอเคแล้วเราก็ได้รับชัยชนะนะครับสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้นะฮะ แล้วเราก็จะเดินออกมาจากห้องนะครับเราก็จะเจอแก๊งล็อกเก็ตตัวหนึ่งนะครับซึ่งเขาก็จะมอบท่า TM46 ให้กับเรานั่นเองนะครับ โอเคตึกนี้ก็น่าจะสงบลงนะครับ เราก็เดินออกมาจากในตึกนะครับซึ่งมันก็จะมีเจ้าแว่นเนี่ยเดินเข้ามานะครับมาทักทายเรานะครับ มาสำรวจเมืองรอบๆนะครับ ลองมาคุณปู่นี่สิ นี่นะครับเราสามารถที่จะตั้งชื่อให้กับ monster ได้หรือว่าโปเกมอนได้นั่นเองนะครับสามารถตั้งชื่อได้แต่ผมไม่ตั้งละกันนะครับ โอเคนี่เหมือนเป็นตลาดนะครับมาสำรวจเมืองรอบๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ลองมาซื้ออันนี้ดูนะฮะ โอเคเป็นบัตร ซื้อบัตรมานะครับ และหลังจากนั้นนะครับลองมีรถจักรยานหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะมีนะครับ ทางตรงนี้มันเป็นทางของไบซิเคิลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอาจักรยานนะครับ นี่นะฮะเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ โอเค เราก็เจอกับ monster 2ทางนะครับเป็นคู่ดูโอนะฮะ เป็นท่าสายฟ้านะครับ ใช้เป็น skill ที่2แล้วกันแล้วก็ใช้ Wing Attack ไม่แน่ใจว่าจะโจมตีเข้าหรือไม่นะครับก็ได้อยู่นะแต่ก็ไม่ค่อยแรงมาก ก็พอไหวอยู่นะครับจังหวะนี้ก็โจมตีไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตายไปสำหรับตัวแรกตัวที่2ก็โจมตี ติดสายฟ้านะฮะ ตีไปนะครับ ตายยากอยู่นะครับเพราะว่าเรา ค่อนข้างที่จะสูสีกับโปเกมอนธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับมันก็เลยสู้แบบยากนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยยากมากโอเคก็ชนะนะครับเหลือตัวสุดท้าย ก็น่าจะลุมตายนะฮะ นี่ไงเกือบตายเหมือนกันนั่นเราก็เพิ่มเลือดมานิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาโอเคก็ปิดฉากไปนะครับสำหรับการต่อสู้ในคู่ดูโอนะครับ เราก็มาบ้านหลังหนึ่งนะครับซึ่งมันเหมือนเป็นกลไกหรือเปล่าวะ คนไกลอะไรวะเนี่ย โอเคมานั่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีคุณลุงนะครับโผล่ออกมา แล้วก็หายไปนะครับ แล้วก็เข้ามายังบ้านหลังนี้นะฮะ โอเค นี่ไง นี่ไง ถ้าคัดมันไม่ค่อยแรงนะครับ ติดสายฟ้าอีกแล้วนะครับ จังหวะนี้ใช้ skill ที่2ไม่ได้ เราเอาตัวนกมาดีกว่า เพราะว่าตัวนกมันชนะทางนะ นี่ไงโจมตี level up อยู่ที่ 20 แล้วสำหรับตัวใบไม้ของเรา เราเอาตัวธาตุนกมาดีกว่านะครับ มันน่าจะสู้ค่อนข้างที่จะง่ายนะ
Wow.
เราต้องใส่ Pokemon ท่าคัดให้กับ ตัวอะไรดี ตัวนี้ละกันนะครับ เป็นท่าแรกเนาะ โอเคนะครับ แล้วเราก็จะใช้ท่าคัดต้นไม้ได้ นี่ไงคัดต้นไม้นะครับ มาเยอะไปหมดนะครับ จังหวะนี้ มาลองสู้กันดู ลองสู้กันดู มาเจออีกคนหนึ่ง เจอตัวนี้วิ่งแอคแท็กก็ตายไปนะฮะ วิ่งแอคแท็กก็ตายไปเลเวล 23 แล้ว โอเค เราเอาตัวไอ้นี่มา ตัวหมาป่ามาบ้างนะครับ มาสวิตช์เป็นตัวแรกนะ ถ้าคัดต้นไม้ เจอ master ก็ทำการที่จะต่อสู้ไปนะครับ จังหวะนี้ หมาป่าสู้ไหวไหมเนี่ย ลองดูฮะโจมตีไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ โอ้โห หลับซะงั้น ตัวของเจ้านี่มาละกัน นี่ไง นี่ไง
Wow.
ใช้ skill ที่2ฮะ โอเค โจมตีแรงอยู่ เพื่อน นั่นแหละ สวยงามฮะ จังหวะนี้เอาหมาป่ามา sleep เฉย ลองฝืนสู้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือไม่นะครับ แต่เราหลับอยู่ตอนนี้ก็โจมตีไม่เข้าเลยนะ ไม่เป็นไร เราเอาตัวนี้มาดีกว่านะครับ น่าจะสู้ไหว Absorb ดูดซับพลังงานไป นี่ไง มีคัมภีร์อะไรเนี่ย เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเจอกับ Master Ball 1อัน เดินมาตรงนี้ โอเค ก็มีประตูอยู่ ลอง open มา เจอกับคุณลุงเมื่อกี้ เข้าไปสนทนา ได้อะไรมาไม่รู้นะฮะ หายไปเฉย โอเค ออกมาแล้ว เขาหายไปไหนวะ นี่ไง แผ่นป้ายอะไรไม่รู้นะครับ ที่เขาให้เหมือนเป็น Master Ball หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ไม่เป็นไร เราเดินมาอย่างด้านซ้าย ก็เจอกับ Master ให้ทำการที่จะต่อสู้กับเขานะครับ เดี๋ยวเราต้องไปรักษาก่อนนะครับ ถ้าสู้กับนี่เสร็จนะ โอเค ก็ใช้ skill ที่2ตายไป level up แล้ว โอเค ใช้ skill ที่2ไปจังหวะนี้ โอเค ก็ไป PC ก่อนนะครับ จังหวะนี้
A few moments later.
และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการเก็บเลเวลกันต่อเลยนะฮะ นี่นะฮะ ถือกีตาร์แล้วก็เป็นนักคาราเต้นะครับ โอเค ใช้ skill ที่2ใส่ตัวนี้ โอเค เต็มตีไม่เข้าเลย เหมือนเดิมนะฮะ ตายไป1ตัว level up แล้ว กัดไม่ค่อยเข้านะครับ ใช้เป็น Absorb ล่ะ นี่ไง โจมตีแรงอยู่ โอเค เอาตัวหมาป่ามาเป็นตัวแรกอยู่แล้ว ไม่เป็นไร นี่นะฮะ เข้ามาเก็บ ก็สู้กับคู่ฝาแฝดกันต่อนะครับ เป็นท่าสายฟ้าเราใช้กัด แล้วก็ใช้เป็น skill ที่2ใส่ตัวนี้ นี่โอเค level up แล้ว กัดไปจังหวะนี้ก็ลุมแม่งเลยนะฮะ นี่ก็ได้รับชัยชนะนะครับสำหรับการต่อสู้ในคู่ดูโอ สู้กับคนต่อไปเลยนะครับ เจอกับตัวนี้นะครับใช้ท่ากัด นี่ไงเพิ่มเลือดเหรอ เพิ่มเลือดเหรอ เฮ้ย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 โอ้โหเอาเรื่องนะครับตายเลยนะฮะ จังหวะนี้ก็ตัวนี้มาบ้างนะครับ โอเคเราก็ไป PC ก่อนตัวหมาป่าเราตายนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็จะเก็บเลเวลของเจ้าตัวหมาป่าเนี่ยให้มันเลเวลสักที่มันจะกลายร่างเป็นขั้นที่2นะฮะ กัดอีกหนึ่งรอบเฮ้ยโดนท่ามึน โอ้โหตีพิษอีก รีบต่อสู้นะครับ กัดไป ฝืนสุดๆจังหวะนี้ ตายนะครับไม่น่ารอดเรียบร้อยนะครับ เดินทางมาตรงนี้นะฮะ คือเราเจอโปเกมอนธาตุสายฟ้านะครับเราก็จะจับโปเกมอนธาตุสายฟ้ามาบ้างนะครับกดชิป F2 นะครับจังหวะนี้ ก็โจมตีไป หลอดเลือดสีเหลืองแล้วเราก็จะใช้โปเกบอลนะครับก็ save อีกหนึ่งทีนะครับ โปเกบอลจับเรียบร้อยก็จับได้นะครับสำหรับตัวของธาตุสายฟ้านะเราไม่ตั้งชื่อนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสำรวจถนนสายนี้กัน นะครับในคลิปหน้าละกันนะฮะ วันนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะฮะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะฮะ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ